บอกก่อนเลยคุณผู้ชมถึงแม้ว่าละครอีกหนึ่งเรื่อง เขาจะอวสานไปแล้วจบไปแล้วแต่ความม่วนซื่นมันยังไม่จบจริงๆสำหรับไมโครโฟนม่วนป่วนรักคุณผู้ชมแหมบอกเลยนะเรื่องนี้เนี่ยนะคะล่าสุดเมื่อวานกันกับใบเฟิร์นเขานำทีมค่ะไปมอบความสนุกกันถึงอุบลราชธานีกับงานไมโครโฟนม่วนป่วนอีสานโอ้ยบรรยากาศม่วนซื่นแค่ไหนเก็บภาพมาฝากค่ะ
นี่คือของขวัญของฝากจากช่องวันที่ท่านอุปการะและดูช่องเราติดตามละครของพวกเราทุกๆคนที่ตั้งใจทำงาน วันนี้ที่พวกเราออกมาพบกับพวกคุณก็เพื่อจะสื่อสารบอกความรักส่งโดยตรงกับพวกคุณทุกคนด้วยความจริงใจจากช่องวันมอบให้คุณครับ
ยาวยาวยาวเราเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่า ซึม ที่ไม่เจอได้ ที่ไม่เจอได้ที่ไม่เจอได้เอาหัวใจเธอมา ตีห้าไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี
ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี
Loving you too much so much much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ถึงยาว
อาทิตย์หน้านะคะวันที่
นะครับ วันที่ 12
12 นะคะ ก็จะเจอกับพวกเราที่เซ็นทรัลอุดรค่ะ มีกิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากเลยของกินเยอะมากเลย
ใช่ครับ
อร่อยๆ ทั้งนั้นเลย
และจู่ๆก่อนมาบอกว่ารักฉัน
บอกแค่นั้น
นะแล้วแต่แล้วฉันสั่นไปทั้งกาย อู้แม่จะโว้ยรีบเลยรีบขับเถอะป้า
แหมนี่ขนาดสัมภาษณ์นะคะยังม่วนซื่นกันขนาดนี้คุณผู้ชม12 พฤศจิกายนนะที่เซ็นทรัลอุดรนั่นเอง 11 โมงตรงเป็นต้นไปใครอยู่แถวนั้นห้ามพลาดเป็นอันขาดเลยนะคะ